เนี่ยจะวิเคราะห์ได้ดีเนี่ยจะต้องมีภาพด้านฐานกว้างครับมุมกว้าง wide angle photo ของเครื่องจักรทุกตัวที่คุณจะวิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์โดยที่ไม่เคยเห็นเครื่องจักรเลย หรือว่า เคยไม่เคยเห็นเครื่องจักรเลย หรือเคยเห็นแต่ภาพเนี่ยถ้าไม่เคยเห็นเครื่องจักรเลยผมบอกได้วิเคราะห์มั่วนะครับแต่ถ้าเกิดเคยเห็นภาพเนี่ยมันไม่ชัดเจนคือคุณต้องไปยืนที่นั่นเนี่ยอย่างน้อยที่สุด นั่นคือสาเหตุที่ว่าครั้งแรกผมวัดเองทุกครั้งคุณไปยืนเนี่ยคุณจะรู้ว่าเฮ้ยพื้นมันสั่นไหมมันอยู่บน mezzanine floor หรือเปล่า เครื่องจักรมันสั่นด้วยสายตาไหม แต่ว่าที่ต้องมีภาพอย่างน้อยเนี่ยเพราะว่าคุณจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงตัวอย่างเช่น คนที่จะวิเคราะห์ สิบสอง เค หนึ่ง เอ เนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยเครื่องจักรมันยืนอยู่บน isolator นะบางที isolator มันหมดอายุ พัดลมไม่เป็นอะไรมันเลยสั่นเยอะนะครับเครื่องจักรที่แขวนจากข้างบนเหมือนเหมือนคุณพยายามจะหมุนปากกาในแนวตั้งบนโต๊ะเนี่ยหรือ agitator ในแนวตั้งเนี่ยมันจะมีลักษณะการสั่นอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมมีอยู่ในสไลด์นี้นะครับเครื่องจักร overhung อันนี้อันนี้เป็น agitator ตัวมหึมาที่ output ตัวนี้เราเพิ่งทำออนไลน์ไปเพิ่งเสร็จเมื่อสัปดาห์ก่อน output นี่หนึ่งรอบต่อนาทีนะครับเครื่องจักร overhung มันจะสั่นอีกอย่างหนึ่งเครื่องจักรที่มัน elevate ขึ้นมาคือไม่ได้วางอยู่บนพื้นพื้นที่มันแข็งแรงอ่ะมันจะสั่นอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า vibration characteristic ของเครื่องจักรแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน ดังนั้นอย่างน้อยที่สุดคนวิเคราะห์ต้องเห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยกตัวอย่างให้ฟังเห็นไหมครับนี่เราไม่ได้พูดถึงสเปกตรัมเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เราพูดถึง overall vibration ไอ้นี่ก็คือ overall vibration ไอ้นี่เป็นพัดลมที่ใช้ขับเป็นมอเตอร์ที่ใช้ขับพัดลมที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งของลูกค้าของผมรายหนึ่งที่อยู่ภาคใต้เห็นไหมครับเวลาดูคุณมีข้อมูลแค่ overall ดูได้ไม่มีปัญหาดูได้ค่อยๆดูนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราวัดทุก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 สามเดือน ลูกค้ารายนี้ให้เราบินไปวัดทุกสามเดือน
พี่พี่สาธิต
ครับ
อันนี้ข้อมูลนี้เราเอาข้อมูลที่วัดจากหน้างานแล้วก็เอามาพอสใน Excel ป่ะครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นเครื่องมือวัด overall vibration แบบ basic ลูกค้าพลอตเอง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเป็นแบบแบบดีขึ้นมาหน่อย
ไปครับ
มันจะมีซอฟต์แวร์ย่อยๆสำหรับพลอตให้ แต่อันนี้คือผมใช้แบบค่อนข้าง high end ซอฟต์แวร์มาพลอตให้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นตัวอย่างเช่นเราบอกลูกค้าได้เห็นไหมครับ อย่างมันจะมีเส้นสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นเส้น velocity และเส้นสีเหลืองซึ่งเป็นเส้น acceleration พูดง่ายค่าความสั่นของเครื่องจักร ค่าความสั่นของ bearing
อืม
ไม่มีสเปกตรัมเลยนะครับ เราบอกลูกค้าได้ว่ามอเตอร์ตัวนี้มันเดินมาดีๆเลยสาม quarter อยู่ดีๆมัน shoot ขึ้นไป แล้วมันไม่เคยสั่นต่ำสูงกว่าหนึ่งเลย อยู่ดีมัน shoot ขึ้นไปห้าแล้วมัน shoot ไป สิบเอ็ด นะครับขณะเดียวกันค่า จี อี ยังยังอยู่ประมาณนี้ เราพูดเป็นภาษาง่าย ๆว่า
ความเร่ง
เออใช่ครับ
ความเร่งความเร็วอ่า
ใช่ครับ แล้วก็ลูกค้าก็เราแค่บอกลูกค้าง่ายๆว่ามอเตอร์ตัวนี้นาทีนี้มันมีปัญหานะปัญหามันอยู่ที่แบริ่งแต่มันอยู่ที่ไหนต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับลูกค้าบางทีเขากำประวัติไว้แต่เขาไม่ได้บอกเราเขาลืม
อืม
ส่วนพัดลมตัวนี้เห็นไหมครับ ค่าค่าแบริ่งไม่เคยสูงไปกว่า สอง เลย อยู่ดีๆเนี่ย ไอ้ค่ามันทะยานขึ้นไป สามสิบสอง จี อี แต่ค่า velocity เนี่ยยังต่ำกว่า สอง อยู่เลย เพราะฉะนั้นเราบอกลูกค้าว่าเคสนี้คือเคสไฟฟ้าไหลผ่านแบริ่งเรารู้เพราะว่า
อืม
เวลาเราเช็คเช็คเช็คให้ลูกค้าเนี่ยนะครับ ผลของ non destructive test กับผลของ non ของ destructive test จะต้องสอดคล้องกัน
พี่
นะครับ
พี่สาธิตมีคำถาม
ครับ
ไอ้ถ้าความเร็วกับความเร่งมันควรจะมี gap ห่างกันเท่าไหร่ครับสีน้ำเงินคือความเร็วสีเหลืองคือความเร่ง
ปกติแล้วเนี่ย
มันควรจะมี gap
ไม่มีมันไม่มี standard gap ส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องไปด้วยกัน
มันไม่ gap
คือถ้ามันมีอยู่ในสไลด์นี้นะครับ แต่ว่าถ้าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะไปด้วยกัน แต่ประเด็นก็คือว่าเมื่อกี้ผมเห็นลูกค้าทำหน้าสงสัย ผมต้องการจะบอกว่าลูกค้าระดับนี้ครับ ระดับ บี เอส เอฟ ระดับสยามยิปซัมระดับเนี่ย ผลของ non destructive test กับผลของ destructive test ต้องไปด้วยกันมิฉะนั้นลูกค้าด่าเรา เรารู้ว่าไอเนี่ยปัญหาอยู่ที่ bearing แกะ bearing ออกมา bearing ต้องมีปัญหา ถ้าไม่มีปัญหาแปลว่าคุณวิเคราะห์ผิดง่ายๆแค่นี้เองนะครับ อันนี้แกะ bearing ออกมามีแผลไฟฟ้าไหลผ่านนะครับ เราก็จำไว้ว่าอ๋อเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับพอเปลี่ยน bearing เสร็จปุ๊บค่าลดฮวบนะครับ แต่ว่าอันนี้มีปัญหา lubrication นะครับ พออัดจาระบีเพิ่มปุ๊บลงเลย คือคือคือมันมีอยู่ในสไลด์นี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ แต่ตั้งใจจะบอกว่า ลูกค้าปัจจุบันเนี่ยผลสองอย่างต้องสอดคล้องกัน นั่นคือสิ่งที่ว่าคนทำ vibration เนี่ยถ้าจะให้ดีทำ bearing failure analysis ควบกันไปด้วย มันจะได้รู้ว่าไอ้ที่คุณวิเคราะห์นั้นมันผิดหรือเปล่านะครับ